งานประจำปี เรารับทานบารมี พองานประจำปีครบ2 ปี เราถึงจะรับมอกรัตใช่ไหมมอกรัตคือการบูชาย่าใหญ่ ครูบาอาจารย์ของครูบาอาจารย์องค์ในของเรา ที่มากกว่าพลังที่มากกว่านะลูกนะเพราะฉะนั้น วันนี้ มอกรัตที่รับนี้จะได้รับพลังครูที่สูงสุด และคนที่เป็นตัวแทนก็ต้องตั้งจิตให้นิ่งที่จะสื่อถึงญาณของเขาด้วย นะเพราะพลังครูจะลงมาจะหนักยิ่งกว่าพานครูนะลูกนะ แล้วต้องถืออย่าให้มะพร้าวหล่นนะ อย่าให้มะพร้าวหล่นนะลูก ประคองจับยังไง จับยังไง คนที่เคยถวายจับให้ดู จับตรงนี้ แล้วก็ใช้นิ้วล็อก แล้วก็เอาขึ้นบนหัว ไปที่หน้า พระแม่ก่อนแล้วก็ไปที่หน้าที่ จนกว่าพระมารดาจะไป และเราต้องเหมือน เดินลำถวายเข้าใจนะลูกนะ สรรเสริญบารมีย่า และครูองค์ในของเรา ที่ครูองค์ในของเราจะมาเปิด นะวันนี้ถือว่าของลูกเป็นตัวแทนถือว่าเป็นมงคลนะนะ นะ ตั้งใจนะ จิตต้องนิ่ง เพราะว่าการ เสริม ไม่ได้เสริมปล่อยเหมือนกันเนาะ อ่ะ วันนี้มีมาเสริมเท่านี้นะ ตั้งจิต อ่ะรับปัญญา
Om Pragatam Om Pragasan Om Bugajetam Am Pragashakapaya
บูชา
Am Tukata Samakala Om
ได้ไหม ตั้งจิตดีนะ โอเคชรยาชมโกเยไอเกตบาลาชัยไอเกตมังกลยันทรยาตาตรยเช เงยหน้าดูดีนะ โบเกชราบุญตา บุญตา มีสตินั่งจับบุญตาไปก่อน ไปหน้าพระแม่กาลีเลย เฮ้ยถือเสา แล้วหันหน้ามา
मैया सुन ले पुकार, आई हूँ मैं तेरे द्वार, मेरी आन तुम्हें रखनी पड़ेगी, अपनी शान तुम्हें रखनी पड़ेगी। मैया सुन ले पुकार।
อ่ะ อ่ะ ดี อยู่กันสองคนเร็วเข้าไปทีละคน เปิดเพลงดังๆดิ เพลงมันไม่นี่เลยอ่ะ มือหน่อยแล้วลูกไม่ไหว ไม่ไหว
मेरी मांग उजाड़ी तो तुझे माता कौन कहेगा,
อย่าไม่ต้องไป อยู่ตรง นี้ อยู่ตรงนี้เฉยๆยืนเฉยๆ
तुझे माता कौन कहेगा।
ให้ยืนรับ หันหน้ามา
देकर छीन लिया सुख तो तुझे दाता कौन कहेगा, तुझे दाता कौन कहेगा।
รับ
तूने तोड़ी अपनी आन तो दे दूंगी अपनी जान, मेरी जान तुम्हें रखनी पड़ेगी, अपनी शान तुम्हें रखनी पड़ेगी।
หน้าดีๆพาน คือผู้ดูแลมก รัฐไง ขอขมาเลย
मैया पुकार आई हूँ मैं तेरे द्वार, मेरी आन तुम्हें रखनी पड़ेगी,
อ่ะ อยู่ตรงกลาง
अपनी शान तुम्हें रखनी पड़ेगी।
ตรงกลาง
मैया सुन ले पुकार, मैया सुन ले पुकार,
วนเดินวน หนึ่งรอบหนึ่งวน ตามพรมอ่ะ
मैया सुन ले पुकार।
ลูกตา วนหนึ่งรอบ
อ๋อ อ๋อ เอ๊ะ
แล้วก็ยืนแถวหน้าแค่ มือเดียวไหวเหรอ <laughs> มือเดียวไหวนะ
พระแม่
ลำมือหนึ่งไหวนะ เป่าสั่งหน่อย เป่า
ชาดา ชาดา
เป่าสั่งเลย
ชาดาตื่นเถอะ ใช่ ฉันเอง ดูสิ วันนี้พระแม่ลักษมีฟังคำร้องขอของเธอ วันนี้เพราะเธอ ชีวิตของฉันที่ได้รอดมาได้ ใช่แล้วชาดา ดูสิ
ไปแล้ว
ฉันยืนอยู่หน้าเธอแล้ว
บูชาไฟอ่ะ
ชาดา
แล้วที่แม่
ชาดา